คุณผู้ชมครับการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา 152 ก็เป็นไป เรื่อยๆนะครับเป็นไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ได้ มีประเด็นที่จะทำให้รัฐบาลมีอันเป็นไปอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการซ้ำหรือว่าประจานผลงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลรัฐบาลเองก็จะมีหน้าที่ในการตอบคำถามซึ่งก็นำมาโดยพลเอกประยุทธ์นะครับเมื่อเช้าเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าถ้าสภาแห่งนี้จะเปรียบเทียบให้เป็นรามเกียรติ์ พลเอกประยุทธ์จะเป็นพระรามนะจะเป็นพระรามแล้วก็ฝ่ายค้านเนี่ย จะเป็นทศกัณฐ์ แล้วก็บอกว่าให้รอดูจุดจบแล้วกันของทศกัณฐ์ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับคือถ้าเอาตาม บทประพันธ์เนี่ยนะครับ สุดท้ายเนี่ยทศกัณฐ์จะเป็นฝ่ายที่ พ่ายแพ้นะครับหรือว่าเสียชีวิตโดยที่ คนเป็นพระรามนะคนเป็นพระรามจะ ร่วมมือกับหนุมาน แล้วก็หนุมานเนี่ยไป ขโมยเอากล่องดวงใจของ ทศกัณฐ์มา จนทำให้พระรามเนี่ยแผลงศรปลิดชีพ ทศกัณฐ์แล้วก็หนุมานก็ทำลายกล่องดวงใจของทศกัณฐ์ทำให้ทศกัณฐ์นั้นตาย หรือว่าเสียชีวิตนะหรือว่าเสียชีวิตเพราะนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าให้รอดูตอนจบแล้วกันเนี่ยพระรามชนะดิพระรามชนะ นู่นฝ่ายค้านทศกัณฐ์ แพ้นะฮะแพ้ หลังจากการอภิปรายเสร็จพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าสบายใจ แล้วก็ยัง นะฮะเย้ยๆไปทางฝ่ายค้านบอกว่า อย่าให้พระรามเนี่ยแผลงศรบ่อยนะอย่าให้แผลงศรบ่อยนะนี่ คุณผู้ชมครับฝ่ายค้านหมอชลน่านก็บอกว่าแพงจนพัง นะแพงจนพัง วิกฤตประเทศทั้งหมดคือตัวนายกอยากให้ลาออกยุบสภาคืนอำนาจประชาชนนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยยุบสภายากคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมยากนะ อนุทินโอ้โหปากหวานเลยครับถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นพระราม เสี่ยหนูบอกว่าขอเป็นนางสีดาครับนี่ นะ ขอเป็นนางสีดา นะ ส่วน อีกคนหนึ่งครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์แฉแบบนี้เลยนะ พรรคฝ่ายรัฐบาลแตกยับเยินจนเสียงในสภาไม่พอต้องหาซื้อเสียงฝ่ายค้านไปเป็นพวก ยังมีคนมาทาบทามผมเลยหมายถึงว่าทาบทามเสรีรวมไทยเนี่ยนะ บอกว่าให้พรรคเสรีรวมไทยไปอยู่ด้วยได้หรือไม่ ขอโทษผมให้ส้นนะ ส้นจุดๆนะ ผมให้ส้นเลยให้ส้นไปเลยมาถามแบบมาติดต่อผมได้ยังไง ใช้อะไรคิดผมก็ว่าอยู่ไอ้คนติดต่อนี่ก็ กล้านะครับ กล้าติดต่อให้เสรีรวมไทยเนี่ยเหรอไปสนับสนุนรัฐบาลเนี่ยนะ โอ้กล้ามากนะที่มาถามมาชักมาชวนมาเจรจามาต่อรองก็เลยได้ส้นกลับไปนะก็เลยได้ส้นกลับไปอ่ะคุณผู้ชมครับถอดรหัสของ พลเอกประยุทธ์ที่พูดคำว่าเป็นพระราม แล้วหมอชลน่านบอกว่าให้ยุบสภาซะวิกฤตมันเกิดมาจากนายกนั่นแหละนะ แกยังยกยอตัวเองอยู่เลยคือพลเอกประยุทธ์จะมีลักษณะที่ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบยกยอตัวเอง นะ ยกยอตัวเองว่าเป็นคนดีทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนทำเพื่อสถาบันหลักของประเทศชาติทุ่มเททำงานหนักเสียสละเป็นคนดีก็เหมือนกันครับครั้งนี้ก็ยกตัวเองว่าเป็นพระเอกเป็นพระรามแล้วไม่มีทางจะแพ้ตอนจบ เห็นไหมฮะพูดถึงตอนจบเห็นไหมฮะ โดยบอกว่าฝ่ายค้านที่เป็นทศกัณฐ์เนี่ยจะเป็นฝ่ายแพ้ การที่พลเอกประยุทธ์พูดเรื่องนี้ออกมาแสดงว่าแกจะไม่ยอมแพ้ พอสะกดจิตตัวเองว่าเป็นคนที่จะไม่แพ้ ก็ไม่ยุบหรอกครับไม่ยุบไม่ลาออก นะอันนี้วิเคราะห์เอาจากความดื้อรั้น ส่วนสุดท้ายมันจะเป็นการเสียหายหรือจะทำได้หรือไม่ได้นั้นเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไง แต่ถ้าแกบอกว่าแกเป็นพระรามซึ่งพระรามกับหนุมานเป็นฝ่ายปราบทศกัณฐ์และบอกให้ดูตอนจบของฝ่ายค้าน สรุปก็คือยิ่งตอกย้ำว่าพลเอกประยุทธ์นั้นไม่ได้มีความคิดที่จะยุบสภาหรือว่าลาออกนั่นคือความคิดนะแต่ความเป็นจริงจะถูไถไปได้มากน้อยขนาดไหนหรือจะได้หรือเปล่านั้นเนี่ยนะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไป นะคุณผู้ชมครับนี่คือการสรุปนะแบบทัศนคติ วิสัยทัศน์ของผมที่ดูการอภิปรายว่ามันเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่า ประยุทธ์ได้ ประวารณาตัวเองให้เป็นฝ่ายชนะก็คือพระรามเพราะฉะนั้นก็คงยากนะครับที่จะ ยอมยุบสภาหรือว่าลาออกครับ หากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลทีมข่าว Easy ยุคลทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัดและรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอด สีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคลนะครับชุดละ295 บาทนะครับน้ำหนัก400 กรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับนั่นก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือไม่ก็ Normal ยุคลได้นะครับชุดละ295 บาทนะครับถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัวซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเองข้อที่2หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆเพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำแต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับผมทำกับพรรคพวกผมเองเพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับเรากินกันมาแล้วหลายปีเพราะว่า เรานัดสังสรรค์กันกินข้าวกันเราก็จะ ทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกันหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับเนื้อแดดเดียวทอด ชุดละ295ผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดีเพราะว่ากินเองไงกินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเราเราก็จะทำออกมาให้ดีเพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อยเราทำเองเราก็จะเลือกของดีแล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไงถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไรจนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลย เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอดเป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับชอบมาก นะครับ และที่สำคัญเราใส่ ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับ ซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญา ในการทำของลงไปก็คือ ทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยม นะเหมือนกับที่ยุคลกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบางวันก็20กว่าชุดบางวันก็30กว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทำเป็นระดับ5 6 70ชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทำก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับอันนี้295นะฮะเมื่อกี้พูดถึง เนื้อใช่ไหมฮะ295สนใจก็เพียงว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างหรือไม่เอาชัวร์ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลก็ได้ เมื่อกี้พูดถึงเนื้อนะครับทีนี้มาดูหมูบ้างสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ400กรัมเห็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งมันเกาะอยู่ นะ หมูสีมันจะใสกว่าเห็นไหมครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบหมูหรือว่าชอบเนื้อนะครับหมูสีมันจะใสกว่านะครับหมูเนี่ยจะ250นะ หมูจะ250เนื้อจะ295เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นหมูนะ หมูสีมันจะใสกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นะเราแยกอุปกรณ์การทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วถ้าสนใจหมูก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อกับทีมงานหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมกล้วยฉาบไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแคบหมู นะไส้อั่วนะคุณผู้ชมก็เวลาเข้าไปในไลน์ครับหรือไม่ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลเนี่ย ก็สอบถามเอากับทีมงานได้ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลของสินค้าหรือว่าราคาของกินอันไหนเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นสินค้า หมูกับเนื้อเนี่ยเป็นของที่ผมทำกินเองเลย โอ้หลายปีแล้วคุณผู้ชมทำกันมาหลายปีแล้วนะครับ มันจะมีความเป็นการเอาจริงเอาจังการพิถีพิถันนี่เยอะมากเพราะไม่ได้เริ่มต้นมาจากการทำขายไงคุณผู้ชมนึกออกไหม ทำกินนะครับแล้วส่วนคนที่ถามว่าเอ๊ะขายมาอ่านข่าวแล้วมาขายของมันดูไม่ดีมันดูอะไรแบบนี้ผมก็ต้อง คือไม่มีผมก็ขอถามคนที่ถามผมเนี่ยนะว่า วันนี้คุณพี่เนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคุณพี่ไม่ใช้เงินใช่ไหม ช่วยสอนผมหน่อยสิบางครั้งผมก็ไม่ได้ตัดสินคนนะถ้าคุณพี่ใช้ชีวิตทุกวันนี้โดยไม่ใช้เงินนะคุณพี่สอนผมหน่อยว่าคุณพี่ทำยังไงอันนี้ข้อที่หนึ่ง และผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีทีมข่าวผมมีทีมงานผมมีค่าใช้จ่ายค่ารถนะที่ทีมข่าวต้องไปทำข่าวค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นจำนวนเงินเยอะเลยแหละครับ นะ ผมพาคนมาทำงานอยู่กับผมด้วยเนี่ยผมก็ต้องดูแลเขาอะ ทำไมครับคนที่มาทำงานที่คุณผู้ชมเห็นในองค์กรผมเนี่ย20 กว่าคนเนี่ยนะครับเขามาทำงานให้ผมฟรีเหรอ ใครมันก็อยากได้เงินเดือนเยอะๆทั้งนั้นน่ะใครก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องหาเงินเพื่อที่จะไป support นะเอาไปดูแลเหล่านี้แต่ว่าธุรกิจของผม มันไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันคิดถึง ปรัชญาคือมันต้องมีปรัชญาพูดเหมือนเท่ๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับคือองค์กรธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอุดมการณ์หรือปรัชญาของธุรกิจนั้นที่ไม่เกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียว แฝงอยู่ตรงนั้นด้วยมันถึงจะนำพาไปสู่คุณภาพ นำพาไปสู่ความสุขและนำพาไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้ชี้วัดกันที่เงินมากหรือว่าเงินน้อยนี่คือปรัชญาของผมนะหนึ่งผม ช่วยชุมชนซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผม สอง จ้างงานในต่างจังหวัด เด็กต่างจังหวัดไม่ต้องเข้ามาทำงานในเมืองเสมอไป คุณอยู่ที่บ้านก็ได้มีความสุขอากาศดี อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครอบครัวปู่ย่าตายายนี่เป็นการกระจายออกสู่ต่างจังหวัดแม้จะเป็นสโคปเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นทีมข่าว EasyYukhon ที่ประจำการอยู่หลักก็คือกทม โลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงทำข่าวหลักเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และ กำไรเหลือกว่านั้นเนี่ยก็เอาไปทำโครงการดีๆสนับสนุนแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน อาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเราได้ทำไง เราได้ทำไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวเราทำด้วย และที่สำคัญของที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยนะครับเป็นของอร่อยแน่นอนครับ เป็นของมีคุณภาพแน่นอนผมเน้นคุณภาพยิ่งกว่าอะไรซะอีกซีเรียสด้วย นะซีเรียสเพราะว่าอยากให้ องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยของชาวบ้านของที่ชุมชนต่างจังหวัดมันก็สู้ของขึ้นห้างได้สบาย มีคุณค่าและก็มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับก็ขออธิบายตรงนี้เพิ่มอีกสักรอบนึงนะครับคุณผู้ชมสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่าเข้าไปในแชทไลน์เลย ก็สั่งซื้อทักกับน้องทีมงานเข้าไปหรือไม่ก็กล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้วันนี้ผมยุคลขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ